เงินเยียวยาโครงการเราชนะเข้าแล้วครับ วันนี้ในแอปเป๋าตังจะใช้เงินนี้ได้อย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาบอกวิธีการใช้ครับสวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับวันนี้ครับเงินเข้าแล้วนะครับสำหรับท่านที่ผ่านเข้าร่วมโครงการและมีการยืนยันผ่านแอปตัวเป๋าตังเรียบร้อยนะครับวิธีการใช้ยังไงเราไปดูด้วยกันเลยครับสำหรับวิธีการใช้เงินของโครงการเราชนะนะครับท่านเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับตามที่ท่านโหลดมาแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาครับแล้วท่านไปที่ ปุ่มนะฮะหรือเมนูนะครับที่มีชื่อว่า G Wallet นะครับท่านกดปุ่มตรงนี้นะครับเข้าไปในเมนูนี้นะครับและท่านก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนะครับในส่วนของที่เป็น G Wallet นะครับก็จะมีอยู่สามโครงการเบื้องต้นนะครับโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งแล้วก็ในส่วนของที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันท่านได้รับสิทธิ์ของโครงการเราชนะนะครับท่านสามารถที่จะกดปุ่มหรือเลือกเมนูนี้ได้เลยนะครับเลือกเมนูเราชนะนะครับเพื่อที่จะใช้เงินนี้นะครับใช้ยังไงเมื่อท่านไปที่หน้าร้านนะครับหรือบริการต่างๆนะครับที่เข้าร่วมโครงการของเราชนะนะครับท่านก็บอกว่าท่านใช้โครงการเราชนะนะครับจ่ายเงินด้วยโครงการเราชนะนะครับท่านกดปุ่มนะครับกดปุ่มเสร็จนะก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับเพื่อ สรุปว่าตอนนี้ท่านมีเงินอยู่เท่าไหร่ยังไงนะครับ หลังนั้นครับทางเจ้าของร้านนะครับหรือเจ้าของธุรกิจนะครับก็จะยื่นในส่วนของที่เป็นตัว คิว อาร์ Code ให้กับท่านนะครับหน้าที่ของท่านนะครับก็คือสแกน คิว อาร์ Code ครับสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะจ่ายเงินนะครับร้านค้าบริการต่างๆที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับก็จะใช้แอปตัวถุงเงินนะครับ ส่งตัว คิว อาร์ Code ให้กับท่านนะครับท่านมีหน้าที่สแกนนะถ้าสแกนตัว คิว อาร์ Code นะครับเมื่อสแกนเสร็จนะครับก็จะขึ้นสรุปยอดนะฮะสรุปยอดค่าใช้จ่ายในครั้งนั้นขึ้นมานะครับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ประเภทธุรกิจหรือบริการต่างๆนะครับ เมื่อขึ้นสรุปขึ้นมานะครับท่านดูและตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่าใช้ท่านกดยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับ กดยืนยันการใช้สิทธิ์ก็จะมีตัวพินนะครับท่านต้องกรอกยืนยันตัวพินนะครับก็เป็นรหัสลับของท่านหรือเป็นพินของท่านตอนที่ท่านลงทะเบียนตัวแอปเป๋าตังนะครับกดพินให้เรียบร้อยครับเมื่อกดพินเรียบร้อยก็เป็นการยืนยันครับว่าจ่ายเงินให้กับร้านค้าและบริการต่างๆนะครับเท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยครับทางระบบนะครับตัวแอปเป๋าตังมันก็จะสรุปนะครับในส่วนของที่เป็นสลิปขึ้นมาให้กับท่านนะครับว่าท่านได้มีการโอนเรียบร้อยนะครับทางฝั่งของที่เป็น ร้านค้าเขาก็เช็คในส่วนของเงินเข้าเรียบร้อยเช่นกันนะครับ เพียงเท่านี้ครับก็เป็นการใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้เงินนะครับของโครงการเราชนะผ่านแอปเป๋าตังเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นครับท่านน่าจะทำเป็นอยู่บ้างแล้วนะครับท่านครับใช้เงินของโครงการเราชนะนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับ เพิ่มสภาพคล่องให้กับท่าน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ